หมักหมู
กลิ่นมันไม่ค่อยดี
โดยเชฟเชฟน้อย วันนี้
เชฟสาวอีสานจ้ะเนาะ
เชฟน้อย
เชฟน้อยเป็นคนหั่นนะคะ สาวอีสานเป็นคนหมักพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวกับเพื่อนพี่น้อง หมักหม้อไร้น้ำมันบ่ใช่ไหม
ทอดทอด
ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน เดี๋ยวหั่นเสร็จเดี๋ยวมาหมักกันค่ะ สวัสดีค่ะพบกับสาวอีสานค่ะ อย่างที่บอกนะคะมื้อนี้สาวอีสานสิมาเฮ็ดเมนูหมักหมูค่ะพี่น้อง หมักหมูแล้วเราสิไปอบกันนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะว่ามีหยังแหน่ค่ะ ก็สิมีหมูค่ะ กระดูกหมูนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ สาวอีสานก็สิใส่พริกไทยนำค่ะ ก็สิมีผงชูรสนะคะ ที่เราสิต้องปรุงนะคะ ผงชูรสนะคะ ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สาวอีสานก็สิตำกระเทียมค่ะ กับพริกไทยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะคะ ตำค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ ใส่ลงไปในหมูเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขยับนิดนึง อืม ปรุงค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊ว ใส่ลงไปให้ทั่วหมูเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวของเรา ซอสหอยจ้า ซอสหอยนางรม น้ำปลาค่ะ ผงชูรสค่ะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ เรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวมักทิ้งไว้สักประมาณยี่สิบหรือว่าสามสิบนาทีก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปอบกันค่ะ
ไปค่ะ ท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาเบิ่งนะคะ หมูหมักของเราเมื่อกี้นะคะ อือหือ
ยังไม่ได้
ต้องต้องพลิกอีก
เพราะว่าหมูมันเย็น กลับก่อนแล้วกันเนาะ
เอาเหลืองๆใช่ไหม
อืมหมูมันเย็นไงมันก็เลย ปกติประมาณสิบกว่านาทีนี่คือได้ละ ด้านเนี้ย
อบเพิ่มค่ะ อบเพิ่มอีกนิดนึง
แล้วก็เปิด
อืม
แล้วก็ปรับอุณหภูมิประมาณสองร้อยนี่แหละ จึงสตาร์ท
อืม อีกรอบนึงค่ะ
ตั้งเวลาสักประมาณสิบสองนาที
เดี๋ยวมาดูผลงานนะคะ สุกเรียบร้อย
พร้อมรับประทาน
หอมมากค่ะ
หม้ออะไรนะ
อืม
หม้อไร้น้ำมัน
หม้อหม้อทอดไร้น้ำมัน
มาถูกด้านไง
น่าทานมาก
หมูอะไรมา
บุดาบุดู
สุดๆ หอม ข้าวเหนียวมาแม่ กระดูกหมูนะ มีทั้งกระดูกหมูแล้วก็หมูนะคะ กรอบๆ แบบว่าหิว